นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำปกแบบนี้นะครับทุกคน ทำง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคน <coughs> สอนทำนะครับไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานละ <coughs> ช้าจะสับ ก็แล้วก็เลือกปกนะครับปกที่เราจะใช้ในการทำนะครับ ต้องมีปกอยู่แล้วนะครับทุกคน ผมจะเอาปกนี้แล้วกัน เพราะว่าปกมัน ผมลบไปหมดแล้วปกนะครับ เดี๋ยวจะไปโหลดใหม่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า เริ่มเลย ตอนแรกเราต้องมาเอาไอ้นี่ก่อน ครับนี่มีเยอะเลยของผมอะนะของคนอื่นไม่รู้ว่ามันจะเยอะหรือเปล่า คนบางคนก็ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกรุณาไป ตัดภาพแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนหลังจากที่ผมตัดมานะครับทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัดมาใช้เวลาก็นานอยู่นะครับ เราก็ทำประมาณเนาะ ทำไม่ยากครับ ครับเราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ปรับเป็นอ่อนๆนิดนึง นะครับอ่อนๆปรับเป็นอ่อนนะครับ ไม่ต้องเข้มไม่ต้องเข้ม อ่อนไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดต่อไปก็ เราก็ทำเหมือนเดิมเอารูปเหมือนเดิม เราจะตั้งเป็น2ชั้นนะครับ นี่2ชั้นแบบนี้เลย นะครับทุกคนมันก็สวยอยู่ ถ้าเกิดว่าใครบอกสวยก็บวก1มาเลย นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ นะครับมันก็ทำไม่ยาก ไม่ยากมากหรอก มันก็ไม่ยากนะครับ ผมก็ทำมา หลายครั้งแล้วครับได้ขายมา มันก็มีลูกค้าอยู่นะ ก็เหนื่อยอยู่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเอฟเฟกต์ผมก็ ให้ทุกคนไปหานะครับ หาโหลดเองเลยเอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะขยายเป็น แบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าผม จะทำแบบนี้นะครับทุกคนใครอยากทำแบบไหนก็แล้วแต่ทุกคนนะครับแต่ส่วนผม แบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน ไม่มีอะไรมากนะครับแบบนี้นะครับ อย่าชิดเกินไป แล้วก็ต้องวางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไป ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่า ไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว แต่ว่ามันไม่ยาวหรอกนะ แค่แป๊บเดียวเอง ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ พิมพ์มานะครับทุกคน แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วแต่ทุกคนเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ โอเคผมก็ทำมา ครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงตกแต่งเนี่ย ชื่อเนี่ย ทุกคนก็ ทำกันเอาเองเลยนะครับ ว่าจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ทุกคน นะครับผม ชื่อก็ ตั้งเอาเองนะครับ ว่าจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่หมด รอบสุดท้ายแล้วครับ อันสุดท้ายเนี่ย เราจะเพิ่มเป็น อันนี้นะครับทุกคน ส่วนใครไม่มีก็หาใน YouTube ได้ นะครับ ไม่มีใน YouTube ก็ Google เอานะครับ มันก็หาไม่ยากหรอกนะครับ ให้มันยาวนิดนึงนะครับ ก็ได้ละ แค่ประมาณนี้ เอ้า อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เราก็ทำให้มันอ่อนนะครับ ประมาณนี้ มันก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เสร็จละ แล้วก็เราก็เซฟไว้เลย แล้วก็เรา ก็กดออกนะครับ กดออกแล้วก็เข้าใหม่ ถ้าเกิดว่าไม่อยากดูโฆษณา เอา ไอ้นั่นกูหาย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ มา2ตัวเลย อันนี้ก็แบบนี้ มันไม่เหมือนกันวะ เฮ้ย อันเนี้ย เดี๋ยว นี่ มันต้องแบบนี้ โอ้ยเนาะ นะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นปกเครดิตครับ 2ตัวนี้ก็จะเหมือนกันเลย นะครับ 3อันนี้ผมขายนะครับทุกคน ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเกิดว่าใครอยากมาซื้อกับผมก็มาซื้อได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย